บ่ได้มีหาดหลาย
ฮอดบ้านนาโมงแล้วเนาะพี่น้อง ร้านขายของหลายบ่กำลังสิไปเรือนบอสเดะนี่ สิไปกินข้าวปุ้นเนาะ ส่องเบิ่งก่อน โอ้ <laughs> คนก็บ่ได้หลายปานใดเดะเนาะพี่น้อง คือเงียบเนาะปีนี้เนาะ
แม่นปกติแถวบ้าน
คือบ่ได้เห็นเขาเจ้า
คนบ่หลายจำเป็นอะไรมื้อนี้เงียบเงียบ
เขาเจ้า บ่
เป็น
อยู่
แต่เก่าเขาเจ้าก็เปิดเพลงนั้นนี่นะมันหนาวบ่
เงียบๆ
เงียบมันผิดปกติอยู่มาบุตร
บ่แต่เก่าเจ้าเขาเจ้ากินกันเนาะ
แม่นแถวบ้านแถวเรือนเนาะ
อืม
ปีนี้เงียบเงียบ
วัยรุ่น
คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องแต่ละปีกับปีนี้มันก็
เขาเจ้าออกจากบ้านเขาเจ้าไปชมดอกบักพริกหลายได้ปีนี้
อืม
ไปไสเกาะ
ชมดอกพริก
ชมดอกบักพริก
โอ้
ตัดอ้อย
เห็นหลายอยู่ได้ก็ไผก็จมว่าสิไปชมชมดอก
ปีนี้ข้าวของเครื่องมันแพงเลยพี่น้อง ไผก็ประหยัดได้ก็ประหยัดไปเดะ
แม่
เศรษฐกิจเริ่มอยู่ยากแล้ว
เรือนบ่าวบอยน่ะอยู่สุดพี่น้อง แล้วอยู่อั่นที่สว่างบ่
บ่
หรือนาโมงนี่บ่
น้ำโมงแล้ว
สนๆไปทางหนองแต้ก็ว่าเนาะ อยู่ครึ่งกลางเลยเดะ
คงก็ย้ายออกแต่น้ำมูกนะ
แม่นเขาเจ้าใหญ่
ย้ายออกแต่นาโมงไปอยู่นา
แต่เก่ามันบ่ได้มีอันเฮือนเท่านี้เนาะแม่นเฒ่า
ทางเฮ็ดใหม่เดี๋ยวนี้
แต่กี้ทางกันน้อยๆเข้ามา
บ่อนเฮ็ดเล็บนี่เขายังเฮ็ดอยู่บ่แหละ
เดี๋ยวบ่เคยมาเห็นจ้ะ
ทางก็ไปง่ายเติ้นๆนะ
อืมเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เด้ข้อยมันตัดผมมื้อนะโอ้คักว่าไปซื้ออันนั้นกันเนาะ
ก๊อกน้ำ นี่แหว่ไปนี่พี่น้อง ป๊าดผู้บ่าวผู้สาวหนาวแฮงวะ มา มาฮอดแล้วเด้อ
พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
หนาวเลยเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตอนนี้เราอยู่เรือน
เจ้าก็เบิ่งผู้บ่าวเจ้าคือกันแน่ก็แม่
ป้าบอย <laughs> อยู่เรือนบอสเนาะ มากินข้าวปุ้นฮอบค่ำเบิ่งแหน่พี่น้อง
สองคู่พี่น้อง
ไคอยู่ยังเหลือป๊าดน้ำมัน
นี่แหละน้ำกระปุ่นนะแซ่บนะ
มารอบค่ำแล้วเนี่ย
อยากอันนี้แหละพี่น้องเลย
แขกคือสิหลายเนาะ
กับทาง ครับแขกอยู่พี่บ่แม่นนะแขกหลายจ้ะ
อือ
ขนาดคนเฮ็ดซอยกันน่ะก็วุ่นวันวุ่นวันมื้อเช้ายังจักให้เป็นไผมาข้อยก็ไปหั่นอิหยังเอ้ยเสี่ยว
เออ ไคอยู่ยังเหลือพี่น้อง บรรเลงเพลงรัก
สวรรค์สิมาได
มาก็มา
บอกอีลอยเด้ออีลอยก็สิมามาแล่นลงเอาให้
อัน
อีลอยมันอยู่บ้านนะบอกมันแม่
ตอนนี้จะพูดว่าหัวหน้าไปใส่ค่ายไก่หาหมอ
ไผเป็นหยัง
สบายดีลูกน้องแคท
เออ
อ๋อ
หากันเข้ามานั่งเขาว่านั่งมานั่งห่มผ้า พาเอ้ยพาไปไปหาหมอแน่หมอหมันถูกได้ ไปแล้วบอกแน่นี่
เออ
เออ
อืม
เอานางทานนางทานนี่ก็มา
เฉพาะจังพากันเงียบอยู่
อือ
อ้าว
ว่าอยู่
หัวหน้าเมื่อบ้านเมื่อเฮือนพี่น้องหนึ่งนี่
หัวหน้าหนึ่งมันไปพาร้านไปหาหมอ
บอสก็พาหลานไปหาหมอ ก็เลยเป็นเงียบๆ
อยู่บ้านมีแต่ผู้พาไปไปไปมอมอเนาะ
กินข้าวปุ้นนี่กินนะแม่
อันนั้นแม่ไม่ทัน
<laughs> อยู่ในเฮือนนี่อุ่นแน่อยู่นอกอื้อโคตรเย็นเลยตอนนี้สิบเอ็ดองศา
อือ มาจับกันเด้อพี่น้องเด้อ
มัน
สิบเอ็ดองศาแต่มันเบิดแดดแล้วมันก็เลยเย็น
บรรเลง
มาเล่นกันเด้อพี่น้อง
แฮง
เออนั่งเลย
นะ
เลาะถ้ำ
มามาพี่น้อง
ลงเสร็จนะ ขู่ไปขู่มันพี่น้องเอ๊ะมากันสองคู่
ตามไปไว้แบบ
กลางคืนบ่เคยมาเถื่อเนาะ เอามาแต่
แม่ มาเพียง
ที่แรกเนี่ยมาอยู่
ที่แรกนี่ก็มาแต่รถแห่
ที่แรกเนี่ยก็มาแต่ตอนเช้าแล้ว
มา
แม่น
ก็มา
ตอนเช้า
พี่ตรงไหนแล้วเขาก็เมื่อเลยเนาะ พี่เขา แม่นแหละไม่เท่าไม่ต้องเขาเขาตัว
แซ่บอยู่
สีมือหัวหน้าเอง
ที่มือพนะแซ่บแน่นอน
เออไม่ได้กินสีมือหัวหน้านี่สุดยอด
เราเห็นเราเห็นเธอได้กับเป๊ะเนาะพอเฒ่านะพอเฒ่ามีเห็ด
บ่เราเคยเฮ็ดหลายแล้วก็
เออเราเห็นลายใช้ได้กับเป๊ะ
ราคาได้
เออเรากล้าได้
เลย รสชาติเดิมแบบแซ่บ
แจกนะเฮ้ยบ่ว่างนะโทรศัพท์บ่มีเครื่องว่าง
โอ้ย มันสิมาแล้วบ่
อย่างเขาอยากมาแล้วของเขาว่าสิมา
บ่มามาสั่งมันหนาว
เขาไปได้มาคำเขาสิมาร้อนเมื่อเขา
มาฝากช่องอยู่ที่ในพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อ
มาฝากช่อง
มาฝาก
เจ๊นะมาฝากแต่เช้าคนเจ้าค่ะ
มาฝากช่องเพื่อนไม่เฒ่า
เจ้านะ
เข้าสู่
เออ
มื้อเช้านี้ก็มาบ่
มา เอาโซเรียบ มาก็เกือบแล้วเบิดละล่ะ
มาเสาคืน
โอ้ยโหดบักโมเห็นเนาะ บักโมก็ใส่น้ำลายเลยเดี๋ยวนี้นะ
หมด เก้าเก้าโมงหมดแล้วจากเดียว
เออเก้าโมงเกือบสิบโมง
เท่าหลักก็พอเท่าเมยหด
กันสองคนนะสิบโมง
สองเสี่ยวพี่น้อง
หน้าน่ะมันไหลซ่าบัดเอากระคักนะบ่ทัน
ทีมงานค้าเล็ก จนนายก็ฮอดยามนาต่อเลย
เอาแล้วใบมะกรูด น่ะ
แม่น บ่ได้ฝากอะไรกัน
ครับ
อืม ครับ เรื่องอะไรเป็นเจแล้ว เดือนสองเดือนสามนี่แหละ
ทันบุญบ้านโมบ่ทันบุญบ้านนะ
สิบ่ได้ว่าสามพันมา
จงไว้เครือจากหมาพุ่นแหละ
ลาบสาวตัวนั่นใบมะกรูดให้ป้านะ
คนละสองหมากบ่
มุ่งอยู่ใบมะกรูดนั่นน่ะ
มันคือละ
มันกิ่วเครือมันน่ะเนาะ ผัดไปผัดมา
มันก็นักกะปิ
พวกหมากอันแนวนี้นะหมักบวบมันยังกันเนาะถ้ามีลมไปเป่ามันชุ่มมันมันอยากตายหรอก
หมากมันก็เป็นไปเอา เที่ยกับเขา ปลูกมันเกิดมันเกิด
ปลูกหน้าให้คนที่ไปกิน
มันบ่ค่อยเดะอันน้ำหมอกบ่ค่อยลงแต่หน้ามันก็ลง
ไม่ค่อยมีนะ
กินเบียร์แล้วกินซัมเมอร์เฮ้ย
กินเบิด
กินอยู่ซัมเมอร์
กิน เอ้า สุดยอดได้มัน
เจเลยแอร์ที่มาจูดงานบอสหน่อย
อย่าปาก
ก่อนจะได้นั่งเผาแล้ว
นอนค่ะ มานำกันก็ต้อง
ร้านเราก็สบายแล้วนะ
อ๋อลูกอัน นั้นลูกหลานเจดำ
อืม
มันอันนั้นเลยมันไข่ มันคืน
ไปให้ปักเจ้าบ่
โบนะจ๊ะ
แต่เขาบอกถึง
อืม
ก็ได้กินข้าว เมื่อกี้เลย
มีตีนไก่พร้อม
มันเบิด เราก็ใส่ทั้งกินไก่ทั้งลูกชิ้นเลย มันทางอันคงแนวจะตักไปตักเนาะ หลายคนแขก
มาเด้อพี่น้องรอบแดง เป็นครั้งแรกเลยนะเขามานั่งกินข้าวปุ้นแบบนี้เนาะ
มานั่งกินแบบแขกเลยให้สาวหญิง
เอามาแบบแขกเลยมือ
ยอ
ขอบใจเด้อขอฝากท้องหน่อยเด้อ
เดี๋ยวจิบข้าวมีข้าวฮ้อนกับข้าวเย็น
จ้า
อย่าเถียงกันเลย
ไว้เที่ยงกันบ่
รอไว้เถียง
กำลังหนัก
เจ้าก็ยังใหม่นะกง
อืม
ไม่ได้ยังกินมันขึ้นมามาตอนนั้น
นั่งห่างกันคือแต่ได้
คือผมอะเพราะมันเย็น กำลัง
จะเย็นมาเย็นจนหน้าแตกหน้าโพหน้าหลอก โพดโพอารมณ์
บ่พอกับบ่ทนดอกอยู่นามันลมแห้งไปเลย
หนาวหนาวแห้ง
อยู่หน้าน่ะอันนี้อร่อยเลยตุ่นมันบ้า กินหอนเฮือน มันลมหนาวเลยกินหอนเฮือน
มันลมแห้งมันเป็นตะยานนะ
แม่นเป็นเทียงมาควาย
บ่ให้เด็กน้อยเขามานอนเฮือนเลย
จักมันเขาทำไปเขาขันเขาผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งกินหอดผู้หนึ่ง
บ่เป็นหยังดอกคันเทียมบ่ไป
ขนาดคอยอยู่บ้านนะมันลมนั่นผาขึ้นได้ ผาลมผาลมผาแดดนะพี่น้อง
มันบ่คือน่ะบ่คือยามร้อน
หนานะ หนานะมันบ่ได้ทนทานเอียงดอก
หน้าเฮามันคนบ้านนอก
หนาบ่ได้ด้านบ่
มันบ่หนา หนาบ่แฮง อยู่ในในในนี่คือเบอร์ลมเลยเนาะนี่
มันออกไปข้างนอกมันก็
ลมอะไร
ไก่แล้วบริครั้งเนาะ ชิมามาแบบแขกไปได้หมด
แม่
ขวดแจกโทรศัพท์บอก
ใส่เสื้อแขนยาวสองตัว มาเมื่อเช้าก็ใส่สองตัว
มา
จะเฉลี่ยกันนอนนาบอก
อืม เราอยู่หน้า
ขายดีขนาดมันในกระปุ่น
น้ำมันแซ่บเว้ย
บะมีจนเพิ่นสิบ่ได้กิน
เออ
หาก็มากินวางมันออกมาวางไหนนะฮะ
คนร้ายบอก
ว่ามันมันบ่แม่นคนกันหลายอยู่แต่ว่าแบ่งให้พี่น้องหั่นเด้
เออ
ผู้ละสองสามจับ
น้ำมันแสบเลยเนาะ
มัน
คือว่าเลย
ว่ามันลายแบ่งเลยเนี่ย
หลายบ่อนแบ่ง ถ้าแม่นจะกินน่ะบ่เบิดดอก
ก็แม่นนะนะเฮ้ยเอ้ย ฉันลำพังกินมันก็สิอะไร
ทั้งคิดทั้งสั่นหนาว
ตั้งกินทั้งสัน
เรื่องจะโหลดนะคือแบบ
เขาตัวนี้มันเละ เด่น
ถ้าอุ่นเลย ยังเผ็ดไหม
ถ้าเบิ่งเห็นบ่เห็นนะ
ก็ซ้ำเก่าสอง
อืม
กินข้าวกับน้ำรอง
อบซีนพี่น้อง
ป้าตัวมันคือเอาตัวเองแต่เฮ้ย
มันก็หมอกระปุ่นลง
มาเลยมาเก็บกันเลย
อ่ะกินกิน
มาเนี่ยแม่เฮ้ยมันกินข้าวแรงข้าวง่ายแหละเกวนมันกินข้าวแต่แค่เช้าๆค่ะน้ำลัง
ป้า
กินแล้วเมาได้กินกระปุ่นจับหนึ่ง
ดะชีน ขอบคุณจ้า
ยังตกลง
ไม่กินนาย
มีพี่นาย
เออ
เอามาขัวนะมา
มีพี่ใหญ่ใช่
เอาพักมาแก้มให้เลย ป้า
อ่ะพักอืม
คู่เข้าใส่ได้บาทดีได้
เอาไปใส่น้ำมันขาว
นี่เนาะใส่ดีเนาะ
อืม
แม่นแล้ว
งงแล้วจับเข้ามา
อืมเอาขาว
ตามสบายได้หมดแล้วบอกว่าเจ๊หากินเองเรา
มาต้องห่วงเลย
ป้าดมีหมานี่ด้วย
ถูไปโฮม
เนาะ
เห็นเรามันอยู่
นี่หมาก มะระนำ
มะละขี้นก
กัดปวดปวดคือว่าเช้านี่
ป้ากินสมใจเลย
เห็นเจ้ากินน่ะมันจะแสบเนาะ
เนาะ
ดาดชีนพุ่น
คนจะนั่งอือน้ำลาย
พี่น้อง
อยากนะหาแนวอยากเลย
มาเด้อกินข้าวแลงเนาะ ทั้งน้าทั้งเย็น ทั้งหิวข้าวเนาะ
ตุ้มผมนะ
ถ้ากะสิกินข้าวเที่ยงได้ดิ
ไม่ค่าขายดีบ่
ข้าวอยู่แห้งมือเนาะ ของเบิร์ดก็เลยปิดหาดมา
ทะลุเศร้าโคกมั้ง
อืม
อืม
คันมันฮ้อนๆนะสุเจ้าสิได้ขาย
ชาวโคโคกับวันเลยขายดีแล้วบ้านเฮาเนาะ
แบบเขาเจ้าสิมักมานั่งกินเด็กคันมันฮ้อนนะ
น้ำน้ำมันยังมาเลย
ขั้นได้มือละเจ็ดแปดหกพออยู่ได้นะ
อืมแม่มันก็ได้อยู่ดอก
ว่า
เดี๋ยวละล่ะก็ แห้งเต็กมันอึดแนวกิน
แต่ว่าห้านค้าเขาก็เริ่มแบบ คนรู้จักหลายนะเขาเจ้าก็มา
ปาดมา
อืม
แบบ เอฟ ซี เพิ่นจัดโปรแบบนี้ก็คนรู้จักหลายเนาะพี่น้อง ซาวโคโคกนี่ก็ว่าได้ขายดีเลยได้
อืมหมาใช่ไหม
อืม
ลูกค้าประจำลูกค้าประจำร้อยมากินมือละสามขวด ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม ยอมเจ้า
อืม
บ่ขม
นอนกลางคืนกะสดน้ำไฟกับมอยสด
อ๋อ
ความหนาว
ผมสองพื้นยังจะเอาบ่ได้อุ่นอยู่บ่
ซองหันละคนละซองละซอง แล้วก็นอนกองกันอยู่ได้สามสี่แม่ลูกนะกองกันอุ่นอยู่ไอ้นะ
คันบ่ได้แม่นคันผมเฮาต่ำอุ่นได้น่ะอันนี้พัดผ้าห่มเค้กบ่อุ่น
เออแม่นคน
อุ่น ขนาดผ้าห่มเฮาสองพื้นนอนในห้องยังบ่อุ่น
อืม
ยังเย็น
เงินดิยังหายไปมาเด้อมาเด้อกินข้าว
เอาเชิญเชฟเชิญเชฟเชิญเชฟอุ้ยหนาวหนาวหนาว
กินข้าวเด้อ
โคตรโคเนาะหนาว
จะหึงว่าจะจังสิเจ้าหนาวพี่น้อง
ห่วยวิทย์เดือนสองแล้วไม่หนาว
ก็
ต้องห่วงเนาะ
นี่จะทาครีมทาผิวเข้าไปบ่ ทาเข้าไปล้างหนาวบ่เปื่อย
โอ้เขาไว้
ทาล้างเทื่อเดียว
เออมาอันนี้เนาะ
อืม
แมงวันเข้าไปขี้ใส่กู
ขมๆนี่ได้
อืม
มันเป็นโป่งนะ
มันขี่จังค้างเลย
แมงวันทอง
มักสะได้
อ๋อแข็ง
เอาปะนะ
อืมน้ำอ่ะ เอาไปที่น้ำนี่แหละอันนี้นะแขกน้ำ หนาวแห้งหัวแต่พอ
หนาวแสดงได้
อาบน้ำ
กระดาษก็ไปจุก
ดาบชินต้มชิน
เป็นงานบ้านเฮาก็มีแต่แนวนี้เนาะ
อืมแซ่บพ่อพี่น้องมาเด้อ
แต่ซีน
เนาะ
ลาบต้ม
เวลาเมนูเนี่ยต้มเนาะกับลาบ ลาบเบิดเนาะ
ผักหนอกกับ อีเลือด
นี่บนพักเนาะ เพิ่นอัน ผู้ไม่ใช่หรอก
ผู้บ่าว
ไปผู้แล้ว
ผู้บ่าว
มอมกินข้าวเด้อ
นี่บ่แม่นเพิ่นได้กินกะแลมเขาแล้วแล้วเว้าเป็นแนวใหม่
เขาเด้อ
ที่ตอนนั้นเพิ่นอยากกินกะแลมเขาหันให้เขากอดนี่ว่าเพิ่นสิเงียบเอ้ยบ่แล้วเพิ่นให้เขากอด
เออคือ
ไปกินกะแลมเขาแล้วเพิ่นเว้าไปทางไหนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ต้องไปเสียบให้
เนี่ยอันนี้
หน้ามันลุงกี้
นึกว่า
ไม่แม่
นึกว่าพี่อ่ะจะบอกไม่ได้พอนำพัดมี
มันไม่กินข้าว
กินบ่ข้าวเนี่ย
เจ็บไพ่ใช้
ไม่มานั่งนี่มะ
นี่มานั่ง
อย่าพาเวลาจังกินให้เพิ่นกินก่อนลูก
บ่มากินรถไว้แน่ๆมานี่ลูก
มาแล้ว
อ่า
มาไว้ไว้
มานั่งนะไม่เท่าไหร่
ไม่มานั่ง
เด้ล่ะเคยกำลังสิเฮ็ดนั่นนี่
มากิน
เฮ้ยมา
กินน้ำ
แน
นั่ง
ละเคย่
นี่
เฮ็ดเฮ็ดหยัง
มาไว้ลูก
เจียวพี่อ่ะเลย
มาพี่
โอ้ยมันสิกินแจ่วนำ
มาไว้ลูกนี่มานั่งตรงนี้ลูก
เจียวพี่อ่ะน้ำก่อยบ่
นี่เออ
โอ้หิวแห้ง
เออนั่งลงลูกอืม
ไปพี่น้อง ก็ขึ้นไปเอาโคมไปเปิดไพ่ก่อน
ไป หยับมากิน
สวัสดีปะลุงนะแม่อ้วน
สบายดีป่าลุง
เห็นเจ้าอยู่บ่
เห็นอยู่
อืม
เนี่ยจะกินนะลูกนี่หลาน
ดาดชิ้น
มาเด้อผู้บ้านหน่อยเอ้ยน้องมินี่บ่กินบ่
เอ้ย เชิญแก้ว แต่กินพอมาซิมจะดอก เออตีแม่เฮียนตัว
อากินต้องเคยบ่
เออ
ไงเนี่ย
เออ
บ่บ่เก็บ
นี่ด่าทำ
นี่บวงลูกนี่
เอาบวงสดไอ้กัน อ้วนเอาบวงสด
เอาลูกเอาที่ถนัด
อืมเอาเลย
สูงกว่าเจ้า
อ่ะกินข้าวแซ่บมากินน้ำกันมันจะกินแซ่บ
บ่บ่กินไปเปิดไฟก่อน
สูงกว่าเจ้าดิ
ใส่อ่ะไอ้ได้ใส่อยู่ใส่เดี๋ยวนี้
เออมาบอกนะเอิญพ่อบอก
อาบน้ำบ่
เดี๋ยวขึ้นมาเจอมือใดล่ะ
ใช้ไปเอาเจ้า
ว่า
มาวัน
เขาเฮียนอยู่ เขาเฮียนห้องแดง
ก็จะ
ปะทอง
กอดเป็นตาสะอุ่นเนาะ
ป้าแสบอ่ะดิ
ตู้เถอะ
มากินข้าวเฮือนบอลมันแสบอ่ะดิพี่น้อง
นี่ตัวจังมีซีนลูก ตัวนั้นกระดูกมันนะ
นี่ใส่หน่อยอ่ะ อยู่บ่มีบ่
พากันกินเกือบเป็นชั่วโมงเนาะ
กินไปกินมาไกล
จนเบิดจานมาใช่
กินหลายอีหลีค่ะสี่คนนี่
มาตูดบอก
บ่ได้กินหลาย
มาฝากท้องพี่ ขอบใจเด้อเนาะเอื้อยที่ต้อนรับแล้วก็หาข้าวหาน้ำให้กินอย่างดีเลย
โดยมามาตบตูดก็สิมีต้มกระดูกเนาะ
มาแค่มันก็ยังได้กินทุกอย่างเลยเนี่ย
ใจได้ไหมเท้า
<laughs> จะเม็ดจนแดงเป็นเนาะปะเลย หลานเคย
นักแสดง
เป็นเคยเขาก็จังสี่ตัว
ก็ได้ โอ้ ย
เป็นเคยจังหวัดนอกเว้ย เบิ่งนี่โทรหาอี
แซ่บเนาะ
แม่จะไปหา
พี่น้องจ้าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ
เดี๋ยว เมื่อกี้
มาได้กินข้าว
แม่เฒ่าคอยจะเครียดยังคอยขวบมันหมอน
ฮะ
จมใจกู
ขวบจานกับอุ่นจะเปียกเบิดพี่น้อง ใครนั่นจะเป็นมวยจีน
ไปแล้วพี่น้องสบายดีจ้า
สบายดี
สบายดี
หนาว